สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรกนกเกื้อกูล ชื่อเล่นชื่อนาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดตโนดด้วน วันนี้จะมาอ่านมานะมานี บทที่ 19 เรื่องเก็บหอมรอมริบ ชื่อเสียงของเพชรเรื่องช่วยทางราชการจับผู้ร้ายได้เลื่องลือไปไกล ใครรู้เรื่องก็ชื่นชมยินดีและอยากรู้จักเพชร จึงมาที่ร้านขายอาหารทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ทำให้อาหารขายดียิ่งขึ้น เจ้าของร้านจึงเพิ่มค่าแรงให้เพชร <coughs> เป็น 20 บาท ถึงแม้ว่าใครๆจะพากันนิยมชมเพชร แต่เขาก็ไม่ลืมตัวเคยทำงานขยันขันแข็งอย่างไรก็ทำอยู่อย่างนั้นตลอดมา นายอำเภอแจ้งให้ลุงทราบว่าทางโรงเรียนจะรับเพชรเข้าเรียนปีหน้า แต่จะทดสอบพื้นฐานความรู้ของเพชรดูก่อนว่าควรเรียนอยู่ชั้นใด เพราะได้ทราบว่าเพชรอ่านเขียนและทำเลขได้มากขึ้นมากแล้ว เพชรดีใจมาก เขาเร่งวันเร่งคืน ให้ถึงปีหน้าเร็วๆ มานะปิติมานีและชูใจ ตลอดจนเพื่อนๆทุกคนดีใจมากที่เพชรจะได้รับเกียรติจากทางราชการเป็นบำนาญความดีของเขาและยิ่งไปกว่านั้น เพชรจะได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกับพวกเขาด้วย ตั้งแต่ปิติรู้ข่าวเกี่ยวกับเพชร ทุกเย็นเลิกเรียนแล้วเขามักจะไปนั่งใต้ต้นพิกุลของจอมปลวกในสวนหลังบ้านตาเหม่อลอยเฝ้าคิดแต่เรื่องของเพชร เขาลำดับเรื่องราวนับตั้งแต่ลุงของวีระรับเพชรเข้ามาเป็นสมาชิกของครอบครัว วีระช่วยสอนหนังสือให้เพชร ขวนขวาย หางาน ทำจนกระทั่งได้รับ ราย ยกย่องว่าเป็น เยาวชนตัวอย่างที่ช่วยเหลือตำรวจจับผู้ร้ายได้ และในที่สุด เขาก็จะได้เข้าโรงเรียนใครๆ พา กันนิยมชม ชอบเพชร แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบอ้างเพชร เป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดี เรื่องของเพชรมีอิทธิพล เหนือ จิตใจ ของเขามาก ทำให้เขา คิดถึงตัวเองว่าตัวเองก็โตมากแล้ว แต่ยาย มักจะ ตำหนิติเตียน เสมอว่าเป็นคนเกียจคร้าน นอนตื่นสาย การงานถ้าไม่เตือนก็ไม่ทำ ชอบ แต่สนุกสนานเฮฮาและตลกคะนองไม่เป็นเรื่อง ไม่รู้จักช่วยตัวเอง บางครั้ง ก็เป็นคนพาล ผิด กับคนอื่นที่อยู่ในวัยเดียวกัน พ่อแม่เคยเตือนให้เขา ประพฤติ ตน เป็นคนดี และให้ขยันเอาการ เอางาน จะได้ไปศรี แก่วงการ ปิติยิ่งคิดพิจารณายิ่งเห็นว่าตนมีข้อ บกพร่องอยู่หลายประการ ลงเรียนหนังสือ ก็ไม่เก่ง และขี้เกียจทำการบ้าน จึงมักถูกครูดุและทำโทษเสมอ ยังไม่มีใครชมเชย ว่าเขาทำอะไรดีด้วยสัก ครั้ง เดียว เขาตัดสินใจ แน่วแน่ว่าจะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมื่อคิดได้เช่นนั้น เขารู้สึกปลอดโปร่งใจจึงกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านเห็นยายกำลังกวาดหยากไย่ตามเพดาน และข้างฝา ปิติรีบช่วยกวาดพื้นอย่าง ขะมักเขม้น จนยายรู้สึก ประหลาดใจตอนสายวันเสาร์ ขณะที่ปิติกำลังล้างคอกหมู อย่างขมีขมัน เพื่อชำระสิ่งโสโครกออกให้ <coughs> สะอาด เขาได้ยินเสียงกระดิ่งรถจักรยาน ดังกริ๊งกริ๊ง จึงเงยหน้าดู ที่ประตูรั้วหน้าบ้าน เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เห็นวีระ จูงจักรยานสีแดงใหม่เอี่ยม มีป้ายทะเบียนรถเรียบร้อย เพชร เดินเข้ามาด้วย จึงรีบวิ่งไปดู โอ้โห วีระ ไปได้จักรยานจากไหน สวยจัง ปิติลองถาม วีระ หัวเราะชอบใจ ฉันเก็บเงินค่าขนม และ เงินที่ลุงให้ รวบรวม ไว้ ซื้อรถได้ วีระตอบ ปิติเขาไปลูบคลำรถจักรยานและ ดีดกระดิ่ง เล่นอย่างพอใจ ฉันได้ยินเธอพูดตั้งแต่ปีหลาย ว่า ปีกายว่า อยากได้จักรยานสักคัน เธอทำ สำเร็จตามที่ ได้มุ่งหวังไว้ เธอ เป็นคนมีความพยายามและตั้งใจจริง ฉันจะเอาอย่างเธอ ปิติพูด พอดียายถือกระ ด้งใส่พริก เดินลงบันไดมา วีระกับเพชรก็ทำความเคารพ พอยาย รู้เรื่องว่าวีระเก็บ หอมรอมริบจนมีเงิน ซื้อ รถ จักรยานได้ ก็ชมเชยว่า และบอกให้ปิติเอาอย่าง ผม อย่าง ผมคิดว่าอยู่แล้วว่า จะเลี้ยงปลานิลขาย เอากำไรไปฝากธนาคารเพื่อให้ได้ดอกเบี้ย พอมีเงินมากๆผมจะซื้อลูกม้าสักตัวหนึ่งเลี้ยงให้มันโตจะได้ขี่ไปช่วยพ่อ ทำนาแทนเจ้าแก่ ปิติพูด ทุกคนพากันหัวเราะ ยายหันไปชมเพชรว่ากล้าหาญและฉลาดเหมือนพลายชุมพล พวกเด็กๆสงสัยว่าพลายชุมพลเป็นใคร ยายบอกว่าให้ ยายเลือกพริกเน่าๆทิ้งและ ตากให้เสร็จเสียก่อน แล้วจะมาเล่าให้ฟัง วีระจึงบอกว่า เขาขี่จักรยานไปตามมานีมาฟังด้วย ปิติก็ชับว่า ขี่ไปดีๆ เพราะทางขรุขระ <coughs> ต้องระวังตะปูจะตำยางรั่ว ส่วนปิติกับเพชร รีบขมีขมัน อาสาช่วย ยาย เลือกพริกเน่าออกจากกระด้ง ยายสอนให้ หยิบ ที่ขั้วพริก ไม่ได้เด็ดขั้วออกและอย่า เอามือที่จับพริกไป ขีตา เพราะ จะทำให้แสบตา ถ้าทำเสร็จแล้วจะให้ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดสะดวก ระหว่างที่นั่งเลือกพริก ยายพูดว่ายายได้ข่าวว่าคนงาน ที่ฝ่ายเวรยามในคืนที่คนร้ายจะเผาที่ทำการไปรษณีย์ออกมาจากโรงพยาบาลและกลายเป็นคนพิการไปเสียแล้ว ทีแรกผมตกตะลึง คิดว่าเขาตายแล้วเสียอีกเพราะเห็นเลือด อาบเป็นทั้งตัว ดูน่าหวาดเสียว ตำรวจ บอกว่าอาการสาหัสมาก เพราะคนร้ายตั้งใจจะสังหารให้ตาย และหมอก็ไม่รับรองว่าจะมีชีวิตรอดหรือไม่ เพชรพูด ตอนนี้เธอ ไม่กล้า ไม่กลัวคนร้ายหรือเพชร ปิติถาม กลัวเหมือนกัน แต่วีระเคยบอกฉัน ว่า คุณพระคุ้มครองคุณทำความดีเสมอ และจะบันดาลให้ทำความดีสำเร็จ ฉันจึงไม่กลัวเพชรตอบ ขอบคุณค่ะ